สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกท่านครับ พบกันอีกเช่นเคยครับ ตรีภัทท์การ์เด้นครับ วันนี้สิพาชมพันธุ์ฝรั่ง แดงปาปิยองครับผมแดงปาปิยองก็เป็นอีกพันธุ์หนึ่งที่ ได้รับความนิยมนะครับเป็นพลัง ฝรั่ง ไส้แดง นะครับที่มีลูก ผลใหญ่ นะครับแล้วก็เมล็ดน้อยเนื้อหลายแล้วก็ ดกครับ ตอนนี้เขากำลังสิเฮ็ดเฮ็ดผลครับผมพี่น้องครับหลังจากได้ทำกิ่งพันธุ์มาแล้วก็ ว่าจะทำผลครับ ไว้ จำหน่ายช่วง เมษา ช่วงปิดเทอม ช่วงหน้าร้อนนะครับ ตอนนี้ก็ได้ตัดแต่งกิ่ง เรียบร้อยแล้วครับกำลัง กำลังมีดอกออกมากันครับ กำลังได้ดอก นะครับ ดอกก็ออกมาทุกทุกกิ่งครับพี่น้อง อันนี้ก็สะสมอาหารด้วยครับพี่น้องครับ หายี่ห้าสามสิบฉีดไป ทุกเจ็ดมือ ก็สะสมไปเรื่อยครับผมพี่น้อง อันนี้ครับสะสมไปเรื่อย ก็ทุกทุกยอดก็จะมีดอกครับ มาก็เริ่มก็เริ่มตัวนี้เด็ด ไปเรื่อยๆนะครับอันนี้เป็นชุดชุดต่อไปนะครับพี่น้อง แต่ว่าชุดเก่าที่ห่อไว้ก็มีมีเน่เหลือเน่ ลงเหลือเน่อยู่ครับ สังเกตว่า ทุกยอดจะจะมีดอกครับมีดอกติดไว้นำ ตัวนี้ก็ถือว่าจับดกดีครับพี่น้อง นะครับ เป็นชุดชุดที่เก็บว่าท่านบดก็มีครับ ที่นะครับ ก็ที่ห่อไว้ชุดแรก อันนี้จะเด่นในเรื่องของความกรอบครับพี่น้องครับ เด่นในเรื่องของความกรอบ อ่ากรอบเนื้อ เนื้อแน่นหน่อยนึงแล้วก็กรอบพอมัน มีความกรอบนะครับเนาะเนื้อก็เลยต้องแน่นแน่น นะครับแตกต่างจากของปอสือเนื้อ อ่าแล้วก็ของปอสือกิมจูสามพวกนี้เนื้อสิฟูๆครับผม เนื้อฟู หวานอมเปรี้ยวกันรสชาติก็บ่ต่างกันมาเลยครับก็อร่อยแต่ว่าตัวนี้จะเฮ็ดง่ายก็ ของปอสืออยู่นิดนึงว่ามันมัน เรื่องติดลูกดีก็ครับ นะครับ นะครับเรือก็หลายอยู่ครับตัวส่วนที่ห่อไป นะครับ จุดต่อไปก็มี นี่ครับพี่น้อง นะครับก็ถือว่ากิ่งพันธุ์เฮากับพ่อมีครับพี่น้อง ขายลอยอยู่ร้อยสามสิบบาทครับ สิบแถบหนึ่งคือเก่า นะครับพี่น้อง ก็สนใจก็อย่าลืมนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด แปดครับสำหรับฝรั่ง แดงปาปิยองครับผมพี่น้องครับแดงปาปิยอง ก็ถือว่าเป็นอีกสายเพื่อนหนึ่งสายพันธุ์หนึ่งที่มีความกรอบครับ เนื้อสีแน่นก็ของพ่อซื้ออยู่ ว่าพอเขากรอบนะครับเนาะ กาหวานอมเปรี้ยวกันครับ จุดเด่นคือความกรอบกับ จับดกดีกว่าของพ่อสืออยู่ ในระดับหนึ่งครับผมพี่น้อง ก็เห็ดเห็ดบ่ยากครับเห็ดบ่ยากเห็ดผลบ่ยากครับ ทำผมบ่ยากผลบ่ยากถ้าพี่น้องสนใจก็โทรเลยนะครับศูนย์ หก สอง หนึ่ง เก้า แปด สอง ศูนย์ แปด แปดครับพี่น้องครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ